ฝึกอ่านประสมสระอะ กออะกะ กออะกะ จออะจะ จออะจะ นออะนะ นออะนะ มออะมะ มออะมะ รออะระ รออะระ ปออะปะ ปออะปะ สออะสะ สออะสะ ตออะตะ ตออะตะ พออะพะ พออะพะ ยออะยะ ยออะยะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ กออะกะ จออะจะ นออะนะ มออะมะ รออะระ ปออะปะ สออะสะ ตออะตะ พออะพะ ยออะยะ ฝึกอ่านประสมสระอา กออากา กออากา ทออาทา ทออาทา ยออายา ยออายา งออางา งออางา ดออาดา ดออ ดา นออานา นออานา ตออาตา ตออาตา ขออาขา ขออาขา ลออาลา ลออาลา หออาหา หออาหา เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ กอากา ทออาทา ยออายา งออางา ดออาดา นออานา ตออาตา ขออาขา ลออาลา หออาหา
ฝึกอ่านประสมสระอิ กออิกิ กออิกิ รออิริ รออิริ ปออิปิ ปออิปิ ทออิทิ ทออิทิ นออินิ นออินิ วออิวิ วออิวิ สออิสิ สออิสิ ออิอิ ออิอิ ดออิดิ ดออิดิ ตออิติ ตออิติ
เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ
กอ อิกิ กอ อิกิ รอ อิ ริ รอ อิ ริ ปอ อิ ปิ ปอ อิ ปิ ทอ อิ ทิ ทอ อิ ทิ นอ อิ นิ นอ อิ นิ วอ อิ วิ วอ อิ วิ สอ อิ สิ สอ อิ สิ อ อิ อิ อ อิ อิ ดอ อิ ดิ ดอ อิ ดิ ตอ อิ ติ ตอ อิ ติ ฝึกอ่านประสมสระอี รอ อี รี รอ อี รี มอ อี มี มอ อี มี ผอ อี ผี ผอ อี ผี สอ อี สี สอ อี สี พอ อี พี พอ อี พี จอ อี จี จอ อี จี ยอ อี ยี ยอ อี ยี ปอ อี ปี ปอ อี ปี ทอ อี ที ทอ อี ที
ดอ อี ดี ดอ อี ดี เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ รอ อี รี มอ อี มี ผอ อี ผี สอ อี สี พอ อี พี จอ อี จี ยอ อี ยี ปอ อี ปี ทอ อี ที ดอ อี ดี